สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับผม เอ เค สิบแปด Plus Guwut วันนี้มาแผนที่โลกนะครับ จะมาลองครับ แทงเดียวสีนะครับแบบ ลูกเต๋าขาวนะครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ก็คือได้ขายลูกเต๋านะครับไปอัพการ์ดนะครับได้ใบนี้มานะครับ เอ่อ จนเลยนะครับ เงินเป็น เอ็ม หนึ่งล้าน เอ็ม ตอนนี้ราคาห้าพันเก้ากว่าจะได้ตัวนี้มานะ อัพไปเยอะเลยนะครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
โอเคนะครับ เริ่มกันเลยครับลูกเต๋าขาว
เริ่มเกม
จัดเลย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สี่
อืม รู้สึกว่า งานหนักเหมือนกันนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ
Double สิบสอง เสี่ยงดวง
หอมแล้วหอม หอม สองขวด ไม่เท่าไหร่
แปด
มีหมวกแค่หนึ่งคูณสอง โอ้โห น่ากลัวตัวนี้หรือเปล่าไม่รู้ กลัวหมดแล้วครับ ลูกเต๋าขาวอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ
Double แปด
ขอแค่มีหมวกนะครับ โอเค
Double สี่
มันจะทอยเอาหกนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า
แปด เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว Double
โอ้โห
สี่
ถึงครับ
ใช้การป้องกันนะ ไม่นะแล้ว
โอ้โหครับ
Double สอง
นี่ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
ใช้การป้องกันนะไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว
แหลกๆนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ใครตกแลนด์มาร์กนี่ตัวนี้เลยนะครับ
เก้า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สลายการป้องกันนะครับ ที่การนางจากการนางฟ้าเมื่อมาตกแลนด์มาร์ค
Double สิบสอง เสี่ยงดวง
ของเรานะครับ วันนี้ออกมาหลายตาแล้วนะครับ ผมจะเก็บแลนด์มาร์คแลนด์มาร์คอย่างเดียวเลยนะครับ
ตาฉันแล้ว
เพราะว่า
ใช้การป้องกันนะ
ป้องกันแลนด์มาร์คอย่างเดียวนะครับ
ไม่นะ
ก็คือ
ยึดเมืองได้แล้ว
จะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ยังไง จะทำลายการนางฟ้าให้ทุกให้หมดก็นะครับ ตอนนี้น่ากลัวก็คือ ตัวนี้วิ่ง auto ครับไม่เท่าไหร่ แต่ auto นี่โอ้โห
สาม
แข็งนะครับ ที่เคยเห็นมา
ตาฉันแล้ว ห้า
ห้า
เสี่ยงดวง
ยังไงก็ต้องใช้การ์ดนะครับ
ครับ
ตรงตรงนี้ครับ ฉีกแน่นอนหรือเปล่าไม่รู้
แปด
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ไม่เสมอไปนะครับ สี่คนนี้ถ้ามีใครตกก็ น่าดูเหมือนกัน
ห้า
แต่ถ้าหมอกออกก็โหนะครับ
สิบ
หมอกนี่ก็
ตาฉันแล้ว
สนุกเลยนะครับ โอเค
สี่
ลูกเต๋าขาวนะครับ การทอยนี่ต้องอยู่กับฝีมือด้วยนะ
ห้า
ฝีมือต้องใช้ได้ ออโต้ไปแล้ว เลือกออโต้หนึ่งคนนะครับ ลิ้นพันกันเนี่ย แล้วก็ กลับมาอีกหนึ่งคนนะครับ
สิบ
สร้างสามเมืองสิหนู แจ๋ว ตัวนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ ที่เพิ่งใช้นะครับ ลอง
double แปด
เพราะว่าผมใช้กับจี้ตัวนี้นะครับ ถ้าถอดจี้ตัวนี้ผมก็
อย่าเอาเมืองฉันไป
จะรีบรีบคูณนะครับ ให้มันชนะเร็วๆนะ แต่ตอนนี้นะครับ เล่นเก็บเงินเก็บแต้มนะครับ
เก้า
ต้องมาเบิ้ลเยอะๆนะครับ สี่คน
เสี่ยงดวง
ไม่ได้ปั๊มครับ ทำลายมันคนนั้น ใช้การ์ดป้องกันหรือเปล่านานเนี่ย
ตาฉันแล้ว
ใช้การ์ดป้องกันด้วยนะครับ จัดไป
ใช้การป้องกันนะไม่นะ
ส่วนลดก็เยอะนะ
เมืองได้แล้ว
แต่ผมไม่เพิ่มนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เพิ่มค่าพันทางนะครับ
ห้า
ก็ ดูๆกันเรื่อยๆนะครับ โคตรช้าเลย เบื่อเลยนะครับลูกพวกนี้
เจ็ด สิบเอ็ด
เป้าหมายเราก็คือนะครับ
ตาฉันแล้ว
สิบหรือเปล่า
สิบเอ็ด
โอ้โห หมวกออกครับ ถ้าหมวกไม่ออกก็จะสิบ เพราะว่าผม ทอยนะครับ เกินขีดไปนิดหนึ่งนะครับเมื่อกี้
แปด เลือกเมืองได้เลย World ครับ
ชัตเตอร์คราฟ
Double สิบสอง
ชัตเตอร์คราฟ ตอนนี้
Double หก
เราต้องตัดเมือง
สร้างแลนด์มาร์ค เจ็ด
นั่น
เจ๋งอะ
ใช้การ์ดป้องกันนะครับ ฉีกนะครับ
แปด
ฉีกไปแล้วนะครับ บอกแล้ว
ตาฉันแล้ว ห้า
โอ้โหครับ อืมโอเคเลยนะครับ
ใช้การป้องกันนะไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว
สร้างแลนด์มาร์คไว้เยอะๆนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
แค่เมืองแค่นี้นะก็ฉีกการ์ดได้แล้วนะครับ
สี่
ถ้าใช้นะถ้าไม่ใช้ก็
เสี่ยงดวง
ฉีกไม่ได้นะ อ้าว มีคนสร้างโอ้โห เดี๋ยวไปตกอะไร
Double สิบสอง
นะครับ อีเวนต์นะครับ ช่วงนี้นะครับสำหรับใคร
หก
ที่เล่นอีเวนต์นะครับ มีการ์ดใหม่มานะครับ
แปด
ใช้นี่ฉีกเลยนะไม่คงไม่ใช้หรอก
ตาฉันแล้ว
นี่
Double แปด
อ้าวไม่เป็นไร
ใช้การป้องกันไหมใช้การป้องกัน
ต้องใช้นะครับ
ยึดเมืองได้แล้ว ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
วันที่เท่าไหร่ อืมแหละ ขอโทษนะ
Double สี่
โอ้โห double สี่
ไม่นะ
ทอยเยอะนะครับแต่ double สี่
ยึดเมืองได้แล้ว ตาฉันแล้ว
อ้าว
เจ็ด
โอเค
สิบเอ็ด
อืม ไม่มีการแล้วนะครับเพิ่งสลายไปนะครับคนแรกเลยนะครับที่โดนสลายเฮ้ยใช่หรือเปล่า
ยอด สิบเอ็ด
เฮ้ยไม่ใช่สลาสลายเลย เขาใช้ป้องกันตอนที่ โจมตีเมือง
เก้า
ตอนนี้แลนด์มาร์คก็มีอยู่ประมาณ
เลือกเมืองได้เลย
สี่ห้านะครับ
ตาฉันแล้วเวิลด์ครับ
เดี๋ยว เอ้ยลืมใช้คุกกี้
แปด
โอ้โห ไม่น่าเลยครับ อืม
หก
สามเมืองเลยครับพี่น้อง โอเคเดี๋ยวตามไป
เก้า
สามเมืองเลยสามเมืองเลย สนุกนะครับที่ฉีกการ์ดนะครับ
ห้า
คลายเครียดได้เลยนะครับ ทองก็หมดนะครับตอนนี้
ตาฉันแล้ว ห้า
โอ้โห สองเอ็มไหม ดีกว่าไม่ได้นะครับ
เก้า
ตอนนี้การ์ดที่เหลือก็คือนะครับ ของนานะนะครับ ล้มละลาย หนีไปก่อนแล้วนะครับ
สี่
หนึ่งคน เดี๋ยวตามไป
เจ็ด
นี่เพิ่งหมดนะจะไปลงเลยนี่
ดวง
เฮ้ยแลกเมือง สีเขียว มันได้เกาะ โอ้สองเกาะ ผมไม่มีเมืองให้แลกหรอกครับ มันคงไม่แลกผมหรอก ถ้าแลกก็แลกได้ครับการ์ดหมดนะ โอ้โห ไม่แลกนะครับ ออก อือหือ
สี่ ไม่นะ
อืม
ยึดเมืองได้แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ให้ล้มละลายไปทีละคนทีละคนนะครับ ตอนนี้เป็นรองอยู่นะครับ
เก้า
เออ
หก แพ้แล้ว
แพ้แล้ว เป้าหมายต่อไป เอาออกไหม ไม่ออกนะครับ
เก้า
ต้องการสองครับ บิน
ไม่นะ
โอ้โห ไม่บิน
สิบ สิบเอ็ด
อืม อืม แย่งไปก่อนละ
อย่าเอาเมืองฉันไป สร้างแลนด์มาร์ค เจ็ด
โอ้โห การ์ดผมก็หมดแล้ว ไม่มีใครไปตกเมืองผมเลย
แปด เสี่ยงดวง
ไปเที่ยวอีก ลงไปเลยครับ เจ็ด เอ็ม ครับ แจกให้หน่อย
แปด
อื้อหือ <coughs>
สร้างแลนด์มาร์ค
ก็ต้องลง
หก
อ้าว ทำไมไม่หาว
ไม่นะ
โล ตังไม่มีเลยครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
อืมดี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 
เจ็ด เสี่ยงดวง
โอ้โห การ์ดเขายังไม่ออก
เจ็ด
อู้ ต้องอย่างนี้สิลูก เต้าขาวนะ
เจ็ด
ตั้งชื่อว่าอะไรดีนะ
เจ็ด
โอ้โห ดักก่อนเลย
เจ๋งอ่ะ
อืม
คือเมืองถูกยึดไปแล้ว
อย่างนี้ก็ได้ตังค์ฟรีสิ อาร์ เอ็ม
ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว
โอเค มีตังค์ซื้อละ ตกให้น้อย ต้องคูณ เราต้องไปสร้างเวิร์คครับไว้นะครับ
เก้า
ถึงจะสไลด์สลายการ์ดนางฟ้าได้นะของนั้นนะ
คือเมืองถูกยึดไปแล้ว
ไม่งั้นก็ไม่ใช่อ่ะ อ้าว สาม
สิบเอ็ด
อื้อหือ
เก้า
โอ้โห เกือบสิบเว้ย
เสี่ยงดวง
ตก โหนะนะ แบบนิ่งนะ
หก
ไม่ตกเมืองผมเลยนะ
เจ็ด
เจ็ด เจ็ด
สิบ
โอ้โห เป็นไรนะ ไม่เสียตังค์ครับ ได้ตังค์ สอง สาม
แปด
อื้อหือ
ดับเบิลหก
อ้าว อ้าว ขอบคุณเลยครับ โอ้โห
ยอด
ฉีกการ์ด โอ้โห อื้อหือ
แปด
อ้าว ไปซะละ
อย่าเอาเมืองฉันไป
หนทางเราก็คือตัวนี้นะครับสิบเอ็ด
สร้างแลนด์มาร์ค
ผู้ขี่แล้วสุดท้ายละ นี่นะครับ เสี่ยงดูนะครับ ไม่สิบเอ็ดก็เก้าได้เงินครับ เก้าได้เงิน
เจ็ด
เจ็ด โอ้โห
ไม่นะ
โอ้โห ดี ไม่เป็นไรครับ คุ้มอยู่ โอเค
สี่
โอ้โห ล้มละลายครับ อื้อหือ ผมไม่ลงตรงนั้นสิครับ
เก้า
ขอมีทางคูณหนึ่ง
เสี่ยงดวง
จุดเริ่มต้น โอ้โห เสียดายเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
สามเมืองเลย
หก
สามเอ็ม
เย้
สามทอยยากสิบเอ็ดทอย เอาสามก่อนแล้วกัน
ห้า
มันแบกก็ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะ ฝีมือก็ไม่ค่อยดีด้วยนะ
แปด
หก
เจ็ด
โอ้ย ลุ้นนะตอนนี้นะครับ
double สิบ
อ้าว แป๊บหนึ่ง อย่าเพิ่งตัดเมืองผมสิ ให้ไปก่อนสิ
สิบเอ็ด
โอ้โห เจ็ด เอ็ม เที่ยวด้วย
ไม่นะ
โอ้โหไม่ ตัดผมแน่เลย กี่เอ็มวะ โอ้โห
เจ๋งอะ
โอ้โห ไม่ตัดตรงนี้นะครับ
คือเมืองถูกยึดไปแล้ว
ถึงจะลงดีนะ เจ็ด
เจ็ด
แจ๋ว ไปตรงไหนดีวะ
เจ็ด
อย่างน้อยเราก็ต้อง เอาครับ เสียงดู ไม่ให้ครูไม่ให้สร้างแลนด์มาร์คต่อไปแล้ว
ไม่นะ
อ้าว ออกอีกด้วยนะครับ
เมืองได้แล้ว
นี่คือข้อดีครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาสิ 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 แม่นพอไหม
double สิบ
อุ้ย อย่าล้มละลายนะเว้ยไอ้ลูก สิบแปด
ยอด
เอ็ม ไม่ล้มครับ เอ่อ
double สิบสอง
โอ้โห จะเดินให้ล้มละลายเหรอครับ
เย้
พี่น้อง สิบห้า เอ็ม ตกตรงไหนครับ จะได้
แปด
อ้าว ไม่ล้มครับ
ยอด
ลาก่อนที่รัก จุ๊บจุ๊บ เอส โอ้โหครับ เต๋าขาวครับ ตัวว่า ดวงล้วนหรือเปล่านะครับ ล้มไปสองคนนะครับ ก็
ยินดีต้อนรับค่ะ
นี่ครับ ถึงจะเต๋าขาวนะครับ ถึงจะเต๋าขาวแล้วก็ โอ้โห สู้ได้แบบมันนะครับ ก็ก็ จนนะครับ วันนี้หมดไปเยอะนะลูกเต๋าขายหมดแล้ว เหลือแค่ลูกเต๋าขาวนะครับ ก็เลย รีวิวนะครับ อยากลองดูก็ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ สวัสดี สวัสดีครับ